ศิลปินก็เอาแต่ใจได้อะ ทำในสิ่งที่มันเป็นเราออกไป อาจารย์เราจะทำอะไรที่เป็นตัวตนของเราแทบจะไม่ได้เลยครับผมสวัสดีครับผมอาจารย์อัครวิชญ์ พิริโยดมนะครับหรือว่าอาจารย์เช่นะครับตอนนี้ก็เป็นหัวหน้าสาขาดนตรีสมัยนิยมนะครับ Popular Music Department นะครับที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาลัยมหิดลครับผมครับตอนนี้ก็ดำรงตำแหน่งมือเบสนะครับกับวง The Rich Man Toy อ๋อก็จริงๆเส้นทางการเป็นนักดนตรีของผมก็เริ่มจากความชอบจากที่บ้านนะฮะคุณพ่อคุณแม่ชอบฟังเพลงพ่อก็ชอบร้องเพลงก็เลยทำให้เราเหมือนแบบมีความชอบในอีกมิติหนึ่งมากกว่าชอบเฉยๆมันก็เริ่มจากพี่คนโตก่อนพี่คนโตเขาก็เริ่มชอบวงจากต่างประเทศสมัยก่อนในยุค 90 อะไรเงี้ยจะเป็นวงเนวาน่าวงเบลอโอเอซิสพี่ชายก็ได้มีโอกาสได้แบบชวนรวมวงกันก็ราวๆอายุประมาณ10 ขวบอะไรประมาณอย่างเงี้ยฮะรวมวงกับพี่แล้วพอเข้าสู่ระดับมัธยมต้นก็เริ่มรวมวงกับเพื่อนอันนี้ละเป็นเริ่มเป็นจุดเริ่มละที่เริ่มรู้สึกว่ามีผลกับความรู้สึกกับดนตรีมากขึ้นในช่วงมัธยมต้นแล้วมันก็ค่อยๆต่อยอดมาช่วงม.ปลายแล้วก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยที่เป็นมหาวิทยาลัยดนตรี พอขึ้นมาช่วงประมาณปีหนึ่งเนี่ยก็รุ่นพี่ที่วิทยาลัยก็ชวนทำวงก็คือวง The Rich Man Toy ตั้งแต่ตอนช่วงก็ประมาณ 2546 จะเป็นรุ่นพี่เขาปี 4เขาทำโปรเจกต์จบนะฮะฝั่งเทคโนโลยีดนตรีเนี่ยเขาก็จะทำอัลบั้มจบเพื่อส่งอาจารย์วงผมก็เหมือนแบบส่ง demo เข้าไปร่วมไปอยู่ในโปรเจกต์การอัดเสียงในครั้งนั้นก็ชื่อวง The Rich Man Toy มาตั้งแต่ตอนนั้นมาแล้วฮะ ในช่วงปีหนึ่งเราอยู่กับอัลบั้มรุ่นพี่เนี่ยมันก็ไม่มีสัญญาอะไรประมาณปี 2 เริ่มไปอยู่กับรุ่นพี่ในโปรเจกต์นั้นเขาแยกออกมาทำค่ายก็ยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญาอะไรก็ออกกับค่ายเขาแล้วก็ไปอัดที่ห้องอัดเขาแล้วก็เขาก็มี CD แล้วก็มีไปเล่นคอนเสิร์ตบ้างเล็กน้อยแต่ว่าในช่วงประมาณปี 3 มีโอกาสได้เข้าไปอยู่ในแกรมมี่เป็นอัลบั้มรวมอัลบั้มหนึ่งในค่าย Genie Records ชื่อว่าอัลบั้มโชว์รูม2เราก็ได้มีโอกาสเข้าไปเซ็นสัญญาเป็นศิลปินฝึกหัด สัญญา1 ปีกับแกรมมี่ ในช่วงนั้น อาจารย์ชวนเราก็มาเท่านั้นเลยฮะตอนที่เราเรียนอยู่อาจารย์ให้งานเราก็รับแล้วเราก็มาเป็นแค่เป็นโอกาสเข้ามาเราก็รับมีโอกาสเข้ามารับก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องเดียวกันนั่นแหละถามว่ามันมีความแตกต่างยังไงศิลปินเอาแต่ใจได้อะ ทำในสิ่งที่มันเป็นเราออกไปอะไรที่ไม่เป็นเราเราก็พยายามขจัดออกนะฮะบนพื้นฐานของการสื่อสารคำพูดเนื้อหาท่วงทำนองแล้วก็การเรียบเรียงเสียงประสานเพื่อที่จะให้สิ่งที่เราสื่อสารเนี่ยมันไปยกระดับความรู้สึกคนได้แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าในฐานะอาจารย์ก็คือว่ามันทำอีกเรื่องหนึ่งในสุดทางในเรื่องนี้มันก็น่าจะเป็นเรื่องของกลไกของด้านสมองการรับรู้ถ้าเราเป็นอาจารย์เราก็ต้องพยายามที่จะรู้ว่าข้อเท็จจริงของมนุษย์มันเป็นยังไงแล้วก็ไอหลักสูตรและ character ของวิทยาลัยเราเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วมันจะไปวางใน pattern ตรงไหนบ้างเพื่อให้เด็กไม่เกิดความรู้สึกเบื่อในการเรียนอันนี้มันคือแตกต่างกันตรงนี้แต่ถามว่ามันพอจบมาแล้วคนทำเรื่องเดียวกันไหมทำดนตรีมันทำเรื่องเดียวกันนะแต่ว่าไส้ในมันแตกต่างกันตรงที่ว่าอาจารย์เราจะทำอะไรที่เป็นตัวตนของเราแทบจะไม่ได้เลยเราต้องหาความจริงเท่านั้น ตอนนี้คือวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ได้ร่วมมือกับทาง King Power นะครับจัดการประกวด The Power Band นะครับเป็นการประกวดดนตรีสมัยนิยม ในขณะเดียวกันก็คือร่วมมือกับพันธมิตรค่ายเพลงให้เข้ามาส่วนร่วมในเรื่องของอุตสาหกรรมสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จัดการประกวดมีแค่อย่างเดียวเลยคือว่ากระตุ้นในสิ่งที่ในโลกในยุคนี้ไม่มีแล้ว เพื่อสร้างความต่างให้กับมนุษย์ในยุค เพราะนั้นจำนวนคนที่เข้ามาประกวดเนี่ยเราก็อยากให้จำนวนคนตรงนี้เกิดความแตกต่างในแง่วิธีคิดเพราะถูกกระตุ้นในการที่เข้ามาประกวดในรายการนี้ เพราะนั้นเราจะไม่ทำอะไรอย่างที่เอกชนก็ทำกันอยู่แล้วล่ะ